อันนี้ เหรียญ ลงดำ ลงดำ ลงดำนะครับพ.ศ. 20ตัวตัด ฉีกขาดเป็นเม็ดทราย เหรียญลงดำนะครับพ.ศ. 20พระเขาไม่เล่นกันนะครับ แต่เอาไว้ศึกษาเนื้อได้ ตัวตัดฉีกขาดพ.ศ. 20ตัวตัดและฉีกขาด เอาไปดูพวก เอาไปดูพ่อ หลวงพ่อกลวยได้เพราะตัวตัดพ.ศ.ไล่กัน ตัวตัดฉีกขาดพ.ศ. 20นี่22ไกลทอง ไกลทองพ.ศ. 22อยุธยา นี่22ตัวตัด กันมาก ตัวตัดคล้ายกันตัวตัดคล้ายคลึงกัน ตัวตัดคล้ายคลึงกัน22อันนี้22อันนี้20พ.ศ. 20อันนี้ 25อันนี้พ.ศ. 25ไกลทอง ตัวตัด อันนี้ตัวตัด ใกล้เคียงกัน ตัวตัดใกล้เคียงกันไกลทองพ.ศ.เดียวกันไกลเหมือนกัน แล้วมีอีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้หลวงพ่อแพร หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อันนี้ 24 24 25 24 ตัวตัดเหมือนกัน ตัวตัดใกล้คลึงกัน จบ พ.ศ. อันนี้ 20 22 24 25